สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานเข้ามาในเพจนี้ปรับจิตพิชิตเป้าหมายได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว กดติดตามเพจนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่จา สวัสดีค่ะน้องนุ้ยนะคะสวัสดี ทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่สุเนาะค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อเล่นนะคะพิมพ์ชื่อเล่นให้ด้วยนะคะทุกท่านค่ะวันนี้เจอกันวันศุกร์นะคะศุกร์หรรษาเนาะศุกร์หรรษาค่ะ เราเจอกันวันสุดสัปดาห์นะคะหลายคนก็รู้สึกยินดีรู้สึกดีใจอ้าววันหยุดอีก2วันเราจะได้ถึงวันหยุดแล้วนะคะบางคนก็รู้สึกทำไมมันเร็วจังรู้สึกไหมคะรู้สึกว่าเร็วจังไหมครูถารู้สึกว่ามันเร็วๆอีกหน่อยก็จะปีใหม่แล้วนะคะค่ะใครรู้สึกว่ามันเร็วจังเลยเอาพิมพ์หน่อยค่ะบอกโอ้ทำไมเวลามันเร็วจังเลย ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้ครูถาก็นำสาระดีๆมาฝากเกี่ยวกับว่า เรานี่หรือว่าคุณนี่จะทำอะไร ในช่วงก่อนสิ้นปีนี้เราจะทำอย่างไรจะทำยังไงนะคะสวัสดีค่ะคุณใบเตยนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับ คุณจะทำอย่างไรก่อนสิ้นปีนี้ สิ้นปีนี้ เรามีแผนการมีวิธีการหรือว่า เราได้คิดไหม ว่าชีวิตเราที่ผ่านมา แล้วนี่ มันเกิดประโยชน์เกิดผลดีอย่างไรกับชีวิตเราบ้างแล้วทีนี้นี่ก่อนสิ้นปีนี่เราจะทำอะไรให้มันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปเริ่มต้นใหม่กับปีใหม่ที่จะเข้ามานะคะใครพร้อมที่จะรับปีใหม่แล้วพิมพ์ว่าพร้อมหน่อยค่ะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์ว่าพร้อมหน่อยค่ะเราพร้อมที่จะ รับปีใหม่แล้วนะคะสมัยเด็กๆเนาะครูถานี่ตื่นเต้นตื่นเต้นปีใหม่เพราะอะไรเพราะจะได้ของขวัญเนาะจะได้ของขวัญรู้สึกว่าจะมีผู้ใหญ่จะมีคนเอาขนมอะไรมาแจกอย่างนี้ของขวัญนะคะได้ของขวัญรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกยินดีมากๆนะคะณปัจจุบันนี้ก็รู้สึกเหมือนกันนะคะปีใหม่รู้สึกตื่นเต้นที่จะ มีปีใหม่เข้ามาเนาะสิ่งใหม่ๆจะได้เข้ามาในชีวิตนะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะทำไมต้องพิมพ์ชื่อ ทำไมต้องพิมพ์ชื่อเหรอคะ หนูเพิ่งเข้ามาใหม่โอเคค่ะก็จะได้รู้จักกันไว้นะคะรู้จักกันไว้ว่าชื่อเราชื่ออะไรนะคะ จะได้รู้จักแล้วคนอื่นก็จะได้รู้จักเราด้วยเนาะถ้าเราไม่พิมพ์ชื่อก็ไม่รู้ว่าเป็นใครที่ไหนบางทีรูปโปรไฟล์ก็เป็นรูปไม่ใช่หน้าเราไงอาจจะเป็นรูปการ์ตูนรูปอะไรนะคะถ้าเป็นไปได้นี่อยากให้คนรู้จักเราต้องเอาหน้าของเรานี่แหละออกมานะคะหน้าสวยๆของเรานี่แหละออกมาให้คนอื่นรู้จักให้คนอื่นได้เห็นหน้าเนาะ เราจะได้มีความสุขแล้วก็บอกชื่อของเราเลยนะคะชื่อเราคนจะได้รู้จักเนาะ ค่ะ เอาพิมพ์ชื่อเล่นมาเลยค่ะพิมพ์ชื่อเล่นมาเลยค่ะค่ะ ทีนี้เอาใครอยากรู้แล้วคะว่าเราจะทำอะไรก่อนสิ้นปีนี้ใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ให้หน่อยค่ะใครอยากรู้พิมพ์ อยากรู้ให้หน่อยค่ะ โอเค ชื่อบีมใช่ไหมคะค่ะสวัสดีค่ะคุณบีมนะคะ โอเคค่ะอยากรู้อยากรู้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ น้องอิมอิมสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะน้องอิมอิมจากเพจนะคะค่ะพอดีครูถา เปิด2ช่องทางก็คือจาก TikTok แล้วก็เพจด้วยนะคะ ในข้อที่1เนาะข้อที่1ที่บอกว่าก่อนสิ้นปีเราจะทำอะไร ก็คืออันที่1นี้ก็คือเคลียร์บ้านค่ะ เราทำความสะอาดบ้านอ้าว ความสะอาดบ้านเราก็ทำทุกวันอันนี้ก็เป็นความจริงแต่ก็คือเคลียร์ออกให้หมดอันไหนที่มันไม่ดีเหมือนกับถ้วยชามที่แตกหัก ที่แตกแล้วบางคนก็จะมีพวกแก้วนะคะแก้วมันร้าวอะไรอย่างนี้แก้วหรือว่าถ้วยชามที่มันเก่านะคะมันเก่ามันแตกมันหักเราขนหนีไปเลยค่ะเราไม่เอาไว้ ในบ้านเพราะอะไรเพราะว่ามันจะเป็นพลังงานที่ไม่ดีเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แตกร้าวถ้าพูดไปแล้วก็คือถ้าแก้วแตกร้าวหรือว่า ถ้วยชามที่แตกร้าวนี่การที่อยู่ในบ้านคนที่อยู่ในบ้านมันก็จะเป็นพลังงานที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตในบ้านฉะนั้นอันไหนที่มันไม่สมบูรณ์น่ะมันไม่สมบูรณ์น่ะเราเอาออกไปหรือว่ามันเก่าๆแล้วมันดูแล้วไม่เจริญหูเจริญตาเนาะเราก็เอาออกไปขนออกไปเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะเนาะถ้าบอกว่ามันเก่าไงบางทีเราใช้นานเนาะมันก็ออกจะเป็นสีดำล้างมันก็ไม่ออกอยู่แล้วนะคะพวกถ้าเป็นถ้วยพลาสติกนะ จะเห็นแบบนั้นฉะนั้นเราก็เอาออกทิ้งไปเนาะทิ้งไปหรือว่าจัดออกไปจากบ้านไม่ให้อยู่บ้านนะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานไม่ดีหรือเป็นพลังงานลบ แล้วก็เสื้อผ้าเราเหมือนกันนะคะเสื้อผ้าเก่าเสื้อผ้าที่เรา เอาใส่บอกว่าเราใส่แล้วมันคับมันใส่ไม่ได้แต่เราก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะลดหุ่นใส่แต่พอมาอีกหลายวันหลายเดือนต่อมาเราลดไม่ได้เราใส่ไม่ได้เราก็ทิ้งไปสิคะหรือว่าเอาไป เอาไปบริจาคให้คนอื่นนะคะเอาไปบริจาคเอาออกจากบ้านของเราเพราะว่ามันจะมีพลังงานที่อยู่ในบ้านเยอะแยะถ้าเกิดว่าสิ่งของที่มันสุมๆอยู่เยอะๆเยอะๆเนาะ มันก็ไม่มีอนูหรือว่าไม่มีคลื่นพลังงานที่จะเข้ามาคลื่นพลังงานดีๆมันก็จะเข้ามายากนะคะฉะนั้นเราก็ต้องจัดบ้านให้มันดูสะอาดนะคะดูสะอาดแล้วก็มีช่องทางที่พลังงานดีๆไหลเข้ามานะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีเราเอาออกไปเราขนออกปัดกวาดบ้านจัดบ้านให้ดีนะคะสวัสดีค่ะพี่วันชัยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอเป็นเพื่อนยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปขอบคุณมากค่ะยินดีที่รู้จักทุกท่านนะคะยินดีที่รู้จักทุกท่าน ก็ ทำอะไรอยู่นะตอนนี้ก็พิมพ์มาเลยนะคะพิมพ์บอกว่าเราไลฟ์ตอนไหนช่วงไหนเวลาไหน เพื่อนๆหรือว่าคนอื่นก็จะได้รู้จักแล้วก็ไปติดข้อที่2ก็คือ เคลียร์เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ความรักหรือว่าความขัดแย้งกันตั้งแต่ปีนี้แหละนะคะแล้วมันจะเริ่มปีใหม่แล้วนี่เราจะต้องเคลียร์ออกนะคะเคลียร์ออกก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ให้อภัยไม่ใช่ไปผูกใจเจ็บ แล้วก็โกรธกันจนข้ามปีซึ่งความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ดีนะมันยิ่งจะสานต่อยากจริงไหมคะใครว่าจริงพิมพ์จริงให้หน่อยค่ะ ยังโกรธกันอยู่อ้าวปีใหม่แล้วเราเริ่มต้นใหม่ตั้งจิตใจใหม่เราให้อภัยเขารู้จักให้อภัยใจเราก็จะสบายถ้าเราให้อภัยได้ใจเราสบายแล้วเรามีความสุขนะคะคนอื่นรอบข้างก็มีความสุขไปด้วยแต่ถ้าเรายังผูกใจเจ็บยังโมโห ยังโกรธเขาอยู่ไม่ยอมให้อภัยข้ามปีไปมันก็ยิ่งยาวไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ มิตรสัมพันธ์ที่ดีไม่มีต่อกันมันก็ยิ่งห่างเหินกันไปแล้วดีไม่ดีก็จะขาดมิตรไปเลยก็ได้นะคะฉะนั้นเราต้องเคลียร์เรื่องนี้ถ้าเกิดว่ายังทะเลาะหรือว่า ทะเลาะกับแฟนเนาะทะเลาะกับลูกตอนนี้เราต้องเริ่มต้นใหม่ทันใจใหม่ คิดถึงข้อแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะถ้าเราเห็นในจุดนั้นเราก็จะรู้จักให้อภัยนะคะให้อภัยได้ใจเราสบายนะคะ ข้อต่อมาในข้อที่3ก็คือการเคลียร์หนี้สิน หนี้สินอ้าวบางคนไม่มีเอาไม่มีก็ถือว่าโชคดีเนาะแต่ถ้าคนมีเราก็ต้องเคลียร์ออก แต่ถ้ามันเยอะล่ะเราก็เคลียร์ในส่วนที่เล็กน้อยที่เราสามารถที่จะเคลียร์ได้ไม่ให้มันข้ามปีไปนะ ถ้าข้ามปีไปมันก็จะเป็น อะไรล่ะเป็นดอกเบี้ยที่เพิ่มพูนไปเรื่อยๆเราเคลียร์ได้เราเคลียร์ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็ค่อยๆทยอยเคลียร์ออกไปนะคะใจเราก็จะโล่งโปร่งสบายเนาะ ถ้าหนี้สินมีก็รู้สึกว่าทำอะไรเดี๋ยวทำงานไปก็รู้สึกว่าทำงานฟรีเอาเงินมาก็ไปจ่ายหนี้สินเราจะรู้สึกแบบนั้นนะคะฉะนั้นเราก็เคลียร์ออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดไปเองเนาะ โอเค จาก3ข้อนี้ใคร get คะพิมพ์ get ให้หน่อยค่ะ เราทำได้ไหมคะ3ข้อนี้จัดบ้านเคลียร์บ้านออกไปนะคะ เคลียร์จัดให้มันสะอาดสะอ้านนะคะให้พลังงานดีๆเข้ามาสู่บ้านของเรานะคะความสัมพันธ์ที่มีอยู่ถ้าขัดแย้งกันนะตอนนี้เราก็ต้องพูดดีต่อกันนะคะพูดดีต่อกันให้อภัยกัน แล้วก็เคลียร์เกี่ยวกับหนี้สินเนาะ ในข้อที่4ก็คือเคลียร์เกี่ยวกับร่างกายของเราค่ะร่างกายของเรานี่เป็นสิ่งสำคัญร่างกายของเราดิทำให้เรานั้นสร้างความดีสร้างความสุขสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับโลกนี้ฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเนาะ ออกกำลังกายแล้วก็ไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกายหลายคนที่ชอบบางคนก็ชอบสูบบุหรี่เนาะ ลองคิดว่า ปีใหม่แล้วเราจะไม่สูบบุหรี่ ลองคิดเอาคิดแล้วก็ทำด้วยมันก็จะ ประหยัดหรือว่า save เงินเราได้เยอะแล้วก็ save สุขภาพเราได้ด้วยจริงไหมคะ นั่นแหละค่ะเราทำนะคะเพื่อประโยชน์ของใครเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนี่แหละ มีบางคนเนาะที่ครูถารู้จัก สมัยเป็นหนุ่มหรือว่าอยู่กับแฟนนี่ก็ดื่มเหล้าสูบบุหรี่แบบว่าใครห้ามก็ไม่ได้นะคะใครห้ามก็ไม่ได้ก็คือเป็นความสุขของเขาเขาไม่ยอมเลิกนะคะแฟน อยู่ด้วยตอนแรกก็บอกว่าจะเลิกกินเหล้าจะเลิกสูบบุหรี่แต่พอแรกๆนะตอนรักกันใหม่ๆก็ทำได้อยู่แต่พอมาอยู่หลังๆมาก็คือเลิกไม่ได้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะสูบบุหรี่ดื่มเหล้าแต่ทีนี้พอมีลูกนะลูกบอกรักลูก ลูกบอกว่าพ่ออย่าทำตรงนี้ก็คือไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า ลูกขอร้องอ้าว พ่อก็ทำตามแล้วพ่อก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นอันนี้แหละความรักมันสามารถทำให้คนคนหนึ่งนี่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้จริงไหมคะใครว่าจริงพิมพ์จริงให้ครูถาหน่อยค่ะ เพราะว่ารักลูกนะคะรักลูกมากทำเพื่อลูกยอมที่จะไม่สูบบุหรี่ยอมที่จะไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ทำได้จริงๆนะ แต่ที่จริงนี่เรื่องนี้เนี่ยเนาะ ไม่ว่าจะทำอะไรการเปลี่ยนแปลงนี่เราถ้าใจเรานะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะมันได้หมดมันทำได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อลูก เหมือนกับเริ่มต้นปีใหม่ใกล้ๆจะถึงนี่แหละถ้าเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงใน สิ่งที่ไม่ดีให้หายไปแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงให้สิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราเราก็ทำได้ค่ะ ในข้อที่5ข้อที่5นี่เราควรที่จะบอกตัวเองหรือว่าเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีสิ่งที่ดีงามใช่ไหมคะบางคนเราก็จะเห็นเพื่อนของเราถูกลอตเตอรี่ ถูกหวยหรือว่าได้โชคได้ความสำเร็จในสิ่งที่เขาได้นั่นถ้าเราเห็นให้เรายินดีกับเขาให้เราชื่นชม ไม่อิจฉา อันนี้ก็คือเราทำทุกๆครั้งที่เราเห็นหรือว่าเราไปเจอที่ไปไถ Facebook ไปเจอเห็นคนสำเร็จในเรื่องต่างๆให้เราพูดกับตัวเองเลยว่าสิ่งนั้นคือตัวเราสิ่งนั้นคือตัวฉัน ฉันชอบแบบนี้ ฉันยินดีด้วยขอบคุณขอบคุณให้เราพูดแบบนี้พูดในใจก็ได้หรือว่าพูดออกเสียงก็ได้เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆที่เราพบที่เราเจอที่เราเห็นให้เข้ามาสู่ตัวเราค่ะ เห็นคนสำเร็จเห็นคนเขามีความสามารถเก่งแล้วเรารู้สึกยินดีมีความสุขกับเขาแล้วเราบอกกับตัวเองในใจก็ได้หรือว่าพูดออกเสียงก็ได้บอกว่าสิ่งนั้นคือตัวเราเองสิ่งนั้นคือตัวฉันฉันชอบแบบนี้ ฉันยินดีด้วยขอบคุณขอบคุณ บอกทุกครั้ง แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราลองทำนะคะลองทำเอาครูถานี่ก็ทำ แล้วมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราจริงๆนะคะ ส่วนข้อ6การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงจากข้างในค่ะข้างในก็คือจิตใจภายในจิตใจความคิด ความคิดความรู้สึก ความคิดความรู้สึกนี่มันจะกำหนดอนาคตกำหนด ชีวิตของเราได้นะคะเพราะว่าความคิดความรู้สึกมันก็จะ ความเชื่อความรู้สึกกำหนดพฤติกรรมที่เราจะทำกำหนดอารมณ์ ของเราให้ออกมาว่าเป็นยังไงอารมณ์นี้มันจะสร้างอนาคตให้เราได้ถ้าอารมณ์ดีมีความสุขชีวิตเราก็ทำงานมันสำเร็จมันเรียบร้อยนะคะมันมีความสุขนั่นแหละค่ะ ถ้าใครที่มีปัญหาชีวิตหรือว่ามีเรื่องที่กลุ้มอกกลุ้มใจเราต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์ของเราให้ได้ ให้อยู่ในแดนบวกหรือว่าให้มีความคิดที่ดีต่อตัวเองเพราะความคิดมันกำหนด ความรู้สึกความรู้สึกกำหนดพฤติกรรมหรือว่าการกระทำของเราซึ่งการกระทำของเรามันก็กำหนดผลลัพธ์ มันก็เลยเป็นต่อเนื่องกันเนาะต่อเนื่องกันถ้าเรา ทำได้ชีวิตเราก็จะดีขึ้นความคิดความรู้สึกนะคะให้เรามีความคิดความรู้สึกแล้วก็พูดกับตัวเองบ่อยๆ ถึงสิ่งที่ดีๆสิ่งที่เราพบเห็น สิ่งที่ดีสิ่งที่มีความสุขบอกว่าสิ่งนั้นมันก็เป็นตัวเรา เรายินดีด้วยเราชอบแบบนี้ จิตใต้สำนึกก็รับรู้ว่าเราชอบเนาะ มันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเราได้ง่ายค่ะ ก็อยากจะฝากเทคนิคง่ายๆหรือว่าสิ่งดีๆนะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าเราทำดีสิ่งดีมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ฉันเป็นอะไรให้เราคิดให้เราเชื่อว่าเราเป็นสิ่งนั้น สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเรา โอเค <laughs> ทุกคนทำได้ไหมคะเอาใครทำได้พิมพ์ทำได้ให้หน่อยค่ะ ใครทำได้พิมพ์ทำได้ให้หน่อยค่ะเราเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราออกไปเนาะไม่ว่าจะเป็นการจัดบ้านให้ดูดีให้สะอาดให้มีพลังงานดีๆเข้าสู่บ้านของเรานะคะ ในข้อที่2ก็คือเคลียร์ความสัมพันธ์ถ้าเรายังขัดแย้งกัน กับคนในบ้านไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นสามีเป็นพ่อแม่เราก็เคลียร์ออกตรงนี้นะคะให้รู้จักให้อภัยแล้วก็ชื่นชมความสำเร็จชื่นชมสิ่งดีๆที่คนรอบข้างเราทำเราก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็เคลียร์หนี้สินในข้อ3ข้อ4ก็คือเคลียร์ร่างกายให้แข็งแรงให้ดูดีให้มีความสุขอยู่เสมอเนาะ แล้วข้อที่5ก็คือเราต้อง ดึงดูดเอาพลังงานดีๆดึงดูดสิ่งดีๆที่เราพบที่เราเห็น ให้เรารู้สึกเลยว่าสิ่งนั้นมันเป็นของเราไม่ว่า เช่นเห็นคนถูกลอตเตอรี่เราก็บอกว่า มันเป็นตัวฉัน นี่คือตัวฉันฉันชอบสิ่งนี้ฉันยินดีด้วยขอบคุณขอบคุณ การขอบคุณหรือว่าการสำนึกรู้คุณนี่แหละมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราค่ะเราทำทุกวันทำไปเรื่อยๆไม่ต้องสงสัยว่ามันจะได้เมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่มันจะได้ เราไม่ต้องสงสัยแต่ให้เราเชื่ออย่างสนิทใจว่า เราเป็นเราได้สิ่งนั้นมาแล้ว มันก็จะได้ค่ะมันจะได้ลองทำนะคะลองไปฝึกลองไปทำคนไหนที่ยังไม่เคยทดลองแค่เราลองสิ่งนี้หรือว่าทำสิ่งนี้ทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเจอ จะพบจริงๆนะคะให้มีความเชื่อด้วยนะ แล้วการเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตเราดีนี่เราเปลี่ยนที่ไหน เราเปลี่ยนที่ใจของเราค่ะเปลี่ยนจากข้างใน จากข้างในมันจะสู่ภายนอกนะคะความดีความงามหรือว่าสิ่งดีๆที่เราคิดที่เราทำนี่มันจะสะท้อนออกมาให้เห็น เหมือนกับที่เราทำความดีกับพ่อแม่เนาะหลายคนที่มีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่อย่างนี้ เราก็ทำดีต่อท่าน หรือว่าคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เราก็ทำดีเหมือนกันก็คือมาเยี่ยมท่านอาจจะซื้อ เสื้อผ้าซื้อขนมซื้ออาหารหรือว่าเอาเงินให้ท่านทุกเดือนทุกเดือน นี่ลักษณะนี้ก็จะทำให้เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเราโดย แบบสุดยอดเลยนะคะเหมือนกับที่บอกว่าคนที่ดูแลพ่อแม่พ่อแม่ก็คือพระอรหันต์ในบ้านใช่ไหมคะ ครูถาก็ดูแลเหมือนกันซึ่งถ้าพูดไปแล้วเนาะครูถานี่เขาบอกว่าเป็นพ่อครูถาเลี้ยงดูพ่อแม่หรือว่าดูแลพ่อแม่ที่ครั้งหนึ่งที่ครูถา มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือแพ้ยาอย่างรุนแรง ถ้าเราไม่ได้ดูแลพ่อแม่เนี่ยโอกาสที่จะ รอดนี่คงไม่มีค่ะว่า แสดงว่าเป็นบุญที่พ่อแม่ได้ ได้ที่เราได้ดูแลพ่อแม่มันหนุนส่งให้เราได้กลับคืนมานะคะกลับคืนมาจากที่แพ้ยามากๆซึ่งตัวนี่ลอกออกนะคะลอกออกเหมือนกับดักแด้เลย <laughs> ลอกออกลอกคราบใหม่นะคะแล้วครูถาก็ไม่คิดว่าจะกลับมาเหมือนเดิมเนาะหน้าตานี่มันก็เปลี่ยนไปมากแล้วคนอื่นเข้ามาเห็นเขาบอกว่า ไม่เชื่อว่าจะอยู่รอดนึกว่าจะตายแล้วนะคะเราก็รู้สึกแบบนั้นนะคะความรู้สึกเราลูกไม่กล้าเข้าใกล้เลยในช่วงนั้น แล้วพอลอกคราบออกมาแล้วเป็นไงอ้าว ไอ้ผิวหนังนี่มันจะเป็นจ้ำเหมือนกับเด็กเด็กที่เกิดใหม่เนาะมันจะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจ้ำเป็นจ้ำตามตัวทั้งหมดไม่ว่าแขนขาทั้งหมดเลย นึกว่าจะไม่กลับมาแล้วแต่มันก็คืนกลับมาได้นะคะอันนี้ก็คืออานิสงส์จากที่เราดูแลพ่อแม่นะคะฉะนั้นใครที่มีพ่อแม่อยู่ด้วยเราก็ต้องใส่ใจให้ความรัก ให้ความสนใจนะให้ความรักให้ความใส่ใจต่อท่านนะคะก็เป็นความสุขของพ่อแม่ด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีงามที่ทุกคนทำแล้วสิ่งที่ได้มาก็คือมันคุ้มค่าที่สุดก็คือ อะไรต่างๆที่เราทำขัดสนหรือว่ามีปัญหามันจะมีทางแก้ไขมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาแนะนำหรือว่าสิ่งดีๆมันเข้ามาในชีวิตเราแน่นอนนะคะ มีความเชื่อเช่นนั้นนะคะหลายคนที่ดูแลพ่อแม่เขาก็จะมีลักษณะก็คือ เหมือนกับจะทุกข์หรือว่าจะลำบากแต่ก็ไม่ลำบากก็จะมีคนมาช่วยมีคนมาค้ำจุนอยู่เสมอเพราะอานุภาพแห่งความสำนึกรู้คุณการดูแลพ่อแม่ด้วยนะคะอันนี้ก็ฝากทุกท่านทุกคนเนาะจากภายในสู่เปลี่ยนจาก mindset ที่บอกว่าเราคิดลบคิดกังวลมีความกุ้มอกกุ้มใจเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ก็คือ เราจะต้องคิดบวกไว้เสมอการคิดบวกไว้เสมอครูถาก็มี audio หนึ่งที่ส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนในการคิดบวกเนาะ ใครที่สนใจก็ inbox เข้ามานะคะมันจะเป็นการปรับเปลี่ยน mindset ที่ครูถาได้นำมาใช้แล้วก็เกิดผลดีนะคะมีความสุขจนณปัจจุบันนี้นะคะไม่ได้มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยแต่ก่อนอีกเป็นคนที่คิดมากกังวลวิตกกังวลแต่ได้ mindset ที่ดีๆมาฝึกมาเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเองนะคะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นใครอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าเริ่มต้น ปีใหม่โดยการเปลี่ยน mindset เปลี่ยนจากข้างในเปลี่ยนตัวเองจากข้างในสู่ภายนอกชีวิตเราจะดีขึ้นทำอะไรก็สำเร็จมีความสุขในทุกๆวันก็ inbox เข้ามานะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังตั้งแต่ต้นจนจบและย้อนหลังด้วยขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ครูถาก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 7 นาฬิกานะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ